กินคอลลาเจนแล้วจะทำให้สิวหายจริงไหม อาการปวดเข่าดังก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บมันเกี่ยวอะไรกับคอลลาเจน แล้วถ้าเกิดว่าต้องเลือกคอลลาเจนสักตัวเนี่ย เราจะกินตัวไหนดี ถ้าพูดถึงคอลลาเจนเนี่ย หลายๆคนที่ไม่ค่อยได้คลุกคลีกับมันเท่าไหร่ อาจจะนึกว่าคอลลาเจนเนี่ยมันก็คือชื่ออาหารเสริมชนิดหนึ่งมั้ง ซึ่งจริงๆแล้วคอลลาเจนเนี่ยมันมีอยู่ในตัวเราอยู่แล้วค่ะ คอลลาเจนเนี่ยมันคือโปรตีนที่เป็นส่วนประกอบหลักของผิวหนังของเราเลยนะคะ ซึ่งมีสัดส่วนสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ตัวนี้ทำหน้าที่คล้ายๆกับเป็นโครงสร้างของเนื้อเยื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผิวหนังกระดูกกล้ามเนื้อเอ็นแล้วก็ข้อค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างของผิวหนังเนี่ยเกิดได้ทั้งปัจจัยภายในแล้วก็ภายนอกเลย เช่น อายุที่เพิ่มขึ้น การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน การขาดสารอาหาร การได้รับรังสี ยู วี ทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ยส่งผลต่อปริมาณคอลลาเจนในผิวหนังทั้งนั้นเลย พอคอลลาเจนลดลง มันก็ทำให้ชั้นผิวหนังเนี่ยบางลง สูญเสียความยืดหยุ่น และสิ่งที่จะตามมาก็คือความหย่อนคล้อย แล้วก็เกิดริ้วรอยค่ะ และนอกจากจะมีผลต่อผิวแล้วเนี่ย ยังมีการศึกษาจาก University of Tübingen Germany ในประชากรที่มีสภาวะข้อเสื่อมจำนวน สองพัน คน พบว่าคอลลาเจนสามารถช่วยลดการอักเสบและอาการเจ็บปวดจากการเคลื่อนไหวในบริเวณเซลล์กระดูกอ่อนได้ด้วย ขอเล่าก่อนว่าพื้นฐานผิวของตูนเนี่ยไม่ใช่คนผิวดีเลยค่ะทุกคน คือกรรมพันธุ์ก่อนเลยก็เป็นผิวที่ไวต่อแสงมากๆ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เป็นกระ คือพูดง่ายๆว่าเราโดนแดดกันนิดเดียวแล้วก็มีกระเพิ่มขึ้นแล้วก็สีเข้มขึ้นแล้วอะไรเงี้ย นอกจากนี้ตูนก็ยังเป็นคนที่ขี้เกียจทาครีมมาตั้งแต่เด็กแบบพวกกันดงกันแดดก็คือไม่ทาเลย ซึ่งนอกจากจะแบบไม่ทาครีมไม่อะไรแล้วเนี่ยตูนก็ยังมีพฤติกรรมนอนดึก คือติดนอนดึกมาตั้งแต่เด็กๆเลย และทุกวันเนี้ยก็ยังเป็นอยู่ พูดได้เลยว่าแต้มบุญอย่างเดียวที่ตูนพอจะมีหลงเหลืออยู่บ้างเนี่ยก็คือการกินอาหารดีๆแล้วก็ออกกำลังกาย ซึ่งถามว่ามันมาหักล้างกับพฤติกรรมอื่นๆได้ไหม ก็ไม่ ทำให้ตูนอะมีปัญหาผิวมาโดยตลอดเลย นอกจากจะเป็นกระตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ย ตูนก็ยังมีปัญหาเรื่องสิวด้วย ก็คือจะเป็นพวกสิวอักเสบ เป็นผด เป็นผื่น เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ พอตรงนี้จะหายตรงนี้ก็เป็นขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ย คือวนเวียนอยู่อย่างนี้ตลอด เหมือนชีวิตต้องคำสาป แล้วเป็นสิวอักเสบที่ไม่มีหัว ใครที่เคยเป็นสิวแบบนั้นก็น่าจะเข้าใจว่าแบบมัน มันทรมาน เพราะว่ามันไม่มีหัวเราก็ไม่รู้จะทำยังไง แต้มสิวก็ไม่หาย อืม ทำได้ทางเดียวก็คือไปกดสิว
เจ็บมาก
ซึ่งมันไม่โอเคเลยทุกคน เพราะว่าพอสิวหายมันก็ยังทิ้งร่องรอยไว้บนหน้า แล้วก็ทำให้หน้าเป็นหลุมด้วย คือตอนเด็กๆเนี่ยเวลาเราเป็นสิวอะค่ะ พวกริ้วรอยอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถกลับมาหายเป็นปกติได้ง่ายมากๆ แต่พออายุเยอะขึ้นเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันใช้เวลานานขึ้น แล้วนอกจากรอยสิวพวกนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีริ้วรอยแห่งวัยพวกแบบ ตีนกงตีนกาอะไรใดๆขึ้นมา ตุนก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเออหรือว่ามันถึงเวลาที่จะต้องแบบหันมาดูแลผิวตัวเอง ตุนก็เลยลองศึกษาดูว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้าง ก็ไปเจอตัวนี้ค่ะ Vida Collagen Pure เป็นคอลลาเจนน้องใหม่แบรนด์เดียวกับ Glutamax และ Vida Collagen คิว เท็น ซึ่งเป็นตัวที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่ง และแบรนด์นี้นะเขาก็มีเซเลบริตี้ชื่อดังอย่างคุณเบลล่ารานีมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนเกรดพรีเมียมที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่น มีโมเลกุลขนาดเล็กดูดซึมง่ายละลายน้ำได้ดี ซึ่งตั้งแต่ตุนทานมารู้สึกเลยว่าผิวของตุนเนี่ยมันแข็งแรงมากขึ้น คือถามว่าสิวหายไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็ยังนะคะทุกคนตุนยังคงมีสิวฮอร์โมนเวลาเป็นประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ย แต่มันน้อยลงมากๆค่ะทุกคน เพราะเมื่อก่อนอะตุนเป็นสิวเต็มหน้าเลย แล้วก็แบบ มีผดมีผื่นตลอดอะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้ตุนรู้สึกได้เลยว่าผิวมันลื่นขึ้น ไม่มัน ไม่ลอก แล้วก็แต่งหน้าได้ง่ายขึ้น คือรู้สึกเลยว่าผิวมันสุขภาพดีขึ้น แล้วก็แข็งแรงขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยน่าสนใจ วิธีการทานนะทุกคนก็คือทานวันละหนึ่งช้อนค่ะ ตัวเนี้ยคือมันจะไม่มีสีไม่มีกลิ่นเลย ทานง่ายมากๆ ตุนก็เลยเอาไปแบบผสมกับพวกชากาแฟตอนเช้าอะไรเงี้ย เวลากินกาแฟตอนเช้าก็ใส่คอลลาเจนลงไปด้วย ซึ่งตัวเนี้ยสามารถผสมได้กับทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นเลยค่ะ ซึ่งนอกจาก Vita Collagen Pure แล้วเนี่ย เขาก็ยังมีสูตรใหม่อีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Vida Collagen Gold ด้วยค่ะทุกคน ตัวนี้ประกอบไปด้วยคอลลาเจนพรีเมียมจากญี่ปุ่นถึง สาม ชนิด คือคอลลาเจนไดเปปไทด์ ไตรเปปไทด์ และเปปไทด์ แล้วก็ยังมีวิตามินซีและดีไบโอติก ตัวนี้มีโมเลกุลที่เล็กกว่าคอลลาเจนเกรดปกติทั่วไป ทำให้ละลายน้ำได้ดี ดูดซึมง่าย ไม่มีกลิ่นคาว และอาจจะเห็นผลลัพธ์ได้ดีกว่าและไวกว่า ใครที่ชอบทานสูตรคอลลาเจนหลายชนิดรวมกัน แนะนำเป็นสูตรนี้เลยค่ะ ช่วยดูแลเรื่องสุขภาพโดยรวม ผิว ผม กระดูก ข้อต่อ จะซื้อทานเองหรือฝากผู้ใหญ่ก็ได้เหมือนกัน ตอนนี้ใกล้ปีใหม่แล้วด้วย ลองซื้อสิ่งดีๆเป็นของขวัญกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากซื้อไปลองทานนะคะ ก็สามารถซื้อได้ง่ายๆเลยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Watsons Boots ซี เจ Express Pure by Big C Lotus แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ สำหรับราคานะคะ Vida Collagen Pure ซองใหญ่ ร้อย กรัมเนี่ย ทานได้ประมาณ หนึ่ง เดือน ราคาซองละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท Vida Collagen Pure ซองเล็ก ซองละ สี่สิบห้า บาท ส่วน Vida Collagen Gold ซองร้อยกรัมเนี่ยจะอยู่ที่ซองละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย